ท่านแรกครับเป็นเรื่องของอาการนิ้วล็อกครับอีกท่านหนึ่งครับมีอาการเรื่องของริดสีดวงทวารครับ ไปพบกับเขาทั้งสองท่านเลยครับคุณธนพัฒน์ตาดีครับหรือคุณเปียกและอีกท่านหนึ่งครับร้อยตรีมานิตสุขเปรมจิตครับขอเสียงปรบมือกับทั้งสองท่านด้วยครับ เรียนเชิญนะครับบนเวทีครับ ครับเรียนเชิญครับขอบคุณครับ
ใครใคร
เชิญเชิญนะเชิญนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่สั้นๆเลยครับของเรียก คุณมานิตนะฮะหรือคุณพ่อกันนะครับอายุเท่าไหร่ครับปัจจุบันเท่าไหร่ครับใกล้ๆครับ
เจ็ดสิบสี่ครับ
อ๋อแข็งแรง
ครับก็พอประมาณครับ
ครับ เอามา <laughs> เอาอย่าทำตัวอีกแล้วเห็นบอกว่ามีอาการริดสีดวงทวารเป็นมานานแล้ว
ครับ ก็หลายปีครับผม
ครับ
ที่ผมเป็นริดสีดวงทวารนี่หนึ่งที่ผมไม่ไปหาหมอก็เพราะว่าไม่อยากผ่าตัด
อืม
ผมก็ดูแลด้วยตัวของของผมเอง
ครับ
ขั้นแรกไม่ให้ท้องผูกแล้วทานอาหารที่นิ่มหน่อย
อ่า ครับ
เวลาเราถ่ายรู้สึกคล่องตัว
อืม
ก็โอเคแล้วครับ
ครับ
แล้ว
แล้ว ยังไงต่อฮะ
แล้วพอมา <coughs> สักสองสามวันลูกสาวผมก็บอกว่าคุณพ่อลองทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำมังคุดนี้ดูที่ผมก็บอกเออพ่อชอบทานตั้งสมัยเด็กๆแล้วลองเอามาทดลองหน่อยที่พอผมทาน เข้าไปแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ผลนะครับ
อืม
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
อืม
เพราะเราต้องชำระล้างของเราอยู่ทุกวัน
อืม
สัมผัสด้วยมือของเราเอง
อืม
ผมก็เอ๊ะมันนึกทีว่า มันอุปทานหรือเปล่าครับอันเนี้ยนึกในใจนะ
อืม
นอนก็คิดอยู่ตลอดว่าอุปทานหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าทำไมที่เป็นขึ้นมาเนี่ยเรียบ มีสะดุดนิดหน่อย เวลาเดินเหินไปอะไรก็ไม่คันก้นไม่อะไร
อืม
สมัยก่อนนี่เวลาเดินทีคันหน้าดูเลยครับ
ครับ นะฮะ
ต้องหามุมหลบนะฮะ
อ่าทำไมฮะ
ต้องเข้าไปเกาก่อนเกาก้นเลยครับ
โอ้ โหเป็นเป็นเป็นมากนะใช่ไหมฮะคุณมานิดนะฮะ
ครับผมเป็นแบบ
ใกล้ๆฮะ
กลีบมะไฟครับ ขึ้นแบบกลีบมะไฟ
มันจะฮะ
แล้วเวลาเรานุ่งกางเกงในนี่กางเกงในนี่จะไปสีอยู่ตลอดเวลา
อืม
เวลาเดินใช่ไหมจะมีเหื่อออก
ครับ ครับ
พอผมมาทานยาอันนี้แล้วนะ
ครับ
เราสังเกตได้เนี่ยจะสองเดือนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าอาการผมเนี่ยดีขึ้น
อืม
ผมก็นึกในใจเออเราโชคดีแล้ว
ครับ
ที่ที่ได้มาพบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ทำให้ร่างกายผมเนี่ยกระปรี้กระเปร่าและแข็งแรงดีมากครับ
อ่า แข็งแรงกว่าเดิมเหรอฮะ
ครับกว่าเดิมครับ
นอนหลับเป็นไงบ้างครับ
ก็นอนสบายดี
สบายดี
ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อไปที่ทาง
ครับผม
คุณท่านต่อไปครับคุณเปียกคุณธนพัฒน์
ขอบคุณครับ
ครับนิ้วล็อกหลายคนเป็น
ครับผม ครับผม
แล้วเป็นยังไงถึงนิ้วล็อกฮะ
ก็เมื่อห้าหกปีก่อนนะครับผมได้ มีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ
ซึ่งขับในหมู่บ้านเนี่ย ผมจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนิ่มมาก
อืม
ทีนี้ก็คือรับผู้โดยสารที่แบบน้ำหนักเกินเกินเจ็ดสิบกิโลขึ้น
นี่
สำหรับผู้สูงอายุก็จะเป็นแฟนประจำกันเรื่อย
อืม อืม
ทีนี้เพราะความที่ว่าผู้โดยสารน้ำหนักน้ำหนักมากเนี่ยผมก็จะต้องมาเกร็งนิ้วทั้งแฮนด์ทั้งสองข้างใช่ไหมเวลาขึ้นลูกระนาดหรืออะไรในในหมู่บ้านเนี่ย ซึ่งมันทำอย่างนั้นมาเป็นเวลาสามสี่ปีเนี่ย ตื่นเช้ามันจะลุกลุกลุกมาต้องหาน้ำมันนวดนวดนิ้วก่อน เพราะฉะนั้นมันมันจะอ้าไม่ได้มันจะค้างแข็งอยู่เงี้ย ทีนี้ก็จะทำยังไงจนลองผิดลองถูกก็ไม่หาย
ครับ
จนมาเมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ย ผมก็ มีคนแนะนำก็คือคุณจินตรัตน์ที่ลงไปตะกี้เนี่ย
ครับ ครับ
บอกว่าเปียก เปียกเป็นนิ้วล็อกหรือว่า มีปัญหาสุขภาพอะไรไหม
อืม
บอกผมเป็นนิ้วล็อกพี่อืมลองทาน BIM ไหม บิมคืออะไรครับผม
อืม อืม
ผมก็ BIM คืออะไรพี่ก็บอกว่าอืมมันเป็นสารสกัดจากมังคุดนะ
อืม
ช่วงนั้นผมก็ขับวินมอเตอร์ไซค์ก็อาศัยว่าอืมได้ยินข่าวมั่งทางทีวี ช่องสามช่องเจ็ดบอกว่า
ฮะ อืม
นักวิทยาศาสตร์ไทยเก่ง
ครับ
ค้นคว้าเจอสารสกัดจากมังคุด ก็เอามาผนวกกันว่าเออ มันน่าจะมันน่าจะใช่ตัวเดียวกัน
อืม
กับข่าวที่ได้ยินกับผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อทาน ชุดแรกก็คือคุณจินตรัตน์แนะนำกับบีมขวดเขียวนะ
ครับ
กาเสเนียแล้วก็ กิงโกะนะฮะ คู่กัน ทานไปได้สัก สามอาทิตย์
ครับ
นะฮะ ปกติเลยครับผม จากนิ้วล็อกจากที่ตื่นมาต้องนวดน้ำมันก่อนอะไรนะ หายไปแล้วก็ สักหนึ่งเดือนผ่านไป ปลายประสาทมือเท้าชาเนี่ยหายไปด้วย
เมื่อก่อนมีอาการนี้ด้วย
อ่าซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตัดเท้าเล็บมือเล็บเท้าเนี่ยจะจะไม่รู้สึกเลย
โอ้
แล้วผมก็ เหมือนว่าถ้าจะไปหาหมอมันมันเหมือนว่า มันมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่
อืม
ไปหายังไงมันก็ไม่ใช่ไม่หาย
อืม
ซึ่งผมก็อืมมันจะต้องมีอะไรสักสักสักวันหนึ่งมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ที่ผม จะได้มาทานแล้วมันจะดีขึ้น
ครับ
แล้วมันเป็นปกติ
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ผมก็โอเคครับขอบคุณพระเจ้าช่วงนั้นนั้นคือผมเป็นคริสเตียนเนาะ
ครับ ฮะ
สามเดือนที่แล้วผมผมรับเชื่อพระเจ้า
ครับ
ซึ่งผมก็ยังยังคิดว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากับพระเจ้า
อืม
ซึ่งพระเจ้าผมเชื่อได้สองอาทิตย์ก็มีคุณจินตรัตน์ไปแนะนำแล้วผมก็ตัดสินใจซื้อทาน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นสุขภาพผมก็แข็งแรง
ครับ
ผมก็เลยหันหันมาทำธุรกิจตัวนี้
เห็นบอกว่ามีอาการอ่อนเพลียด้วยก่อนทาน
ครับผม
BIM
ครับผมอ่อนเพลียแล้วก็
เป็นยังไงฮะ บอกเพลียทุกวันเลย
อ่อนเพลียทุกวันบ่ายสองบ่ายสามไม่ต้องได้นอนถ้าไม่ได้นอนนะเหมือนเหมือนมันเบอร์เบอร์นะฮะ
อืม
เนื้อตัวแบบหนักแข้งขาจะหนัก เอ๊ะมันเป็นอะไรมันทำไมมันหนักหนักมันหนัก จนทุกวันนี้อืมมัน ตื่นนอนเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปลุกยากลุกขึ้นมาก็เดินเหินตัวเบาอาบน้ำ
อืม
ล้างหน้าแปรงฟันได้สะดวก
ครับ
คือทำให้เราจิตใจดีขึ้น
อืม
บวกกับตอนนี้ทานกาแฟ
<laughs>
ทานกาแฟเสริมก็อืมมันก็กระชับสัดส่วน
ครับ
ก็เป็นช่วยไปได้ตัวหนึ่ง
แล้วบอกว่า บอกคุณแม่ด้วย
บอกคุณแม่ก็คืออาการที่เป็นคล้ายๆกับคนจินตรัตน์ทานยามากจน
ครับ
ไตเสื่อม
อืม
จนไตหมอบอกว่า บางครั้งไปหาหมอบ่อยเข้าหมอพูดมาคำว่ายาย ยายมาหาหมอบ่อยๆนะมันไม่ดีนะเพราะว่า ยายไม่ต้องมาหาแล้วล่ะเพราะว่า ไตยายมันวายแล้วผมโอ้โหแม่ผมรับไม่ได้แม่ผมโทรศัพท์มาหาบอกพี่ลูก
โอ้
เอามาแม่ไปหาคุณหมอหมอบอกว่าไตวายบอกมันไม่ใช่หรอกแม่ถ้าไตวายแม่ตายไปแล้วผมบอกงี้
อืมอืม
มันต้องไตเสื่อมหรือไตเป็นเป็นไตเรื้อรังสิครับ
อืม
ถ้าหมอพูดอย่างเงี้ยผมจะไปเอาผิดกับหมอผมจะไป
อืม
ผมจะไปหาหมอคนนี้ว่ามันชื่ออะไรแล้วทำไมพูดอย่างนี้กับคนไข้ใช่ไหม
อืม
จรรยาบรรณไม่มีเลยครับ
อืม
แทนที่จะให้กำลังใจกับคนป่วยจบเลยครับตรงนี้
อืม
ก็เลยนี่แหละทานบีมทุกวันเหมือนกันทุกวันนี้อาการโรคไตตาบวมเท้าบวมหายปกติ
อืม
แล้วก็ครับผมขอบคุณครับ
อืม
อาการโรคไตที่อย่างท่านดรบอกว่าโรคไตนี่แน่นอนแล้วโรคกระเพาะก็แน่นอน เพื่อนบ้านผมน้าผมเนี่ยน้องน้องน้องชายแม่ผมเนี่ย
อืม
ผมเคยไปแนะนำเป็นโรคกระเพาะเรื้อรัง เหลือง เอาแผ่นซีดีไปให้ดูแกบอกว่า อุ้ย มันโกหก แอนตี้มาก ทีนี้ผมก็ไปแนะนำลูกชายแก ซื้อชุดหนึ่งสีเขียวนะครับกาเซเนียแล้วก็กิงโกะ ซื้อแล้วแกก็ไม่ทานผมเลยกระซิบบอกพี่เอาไปให้พ่อคุณพี่ทานนะทุกวันนี้เข้าป่าทุกวัน
เข้าทำไมฮะปลา
เข้าไปทำไร่ทำนาปกติ
อ๋อแข็งแรงขึ้น
น้าชายอ่าครั้งแรกแกบอกครั้งแรกเป็นโรคกระเพาะ
ครับ
ทานข้าวไม่ได้ผอมเหลือง
อืม
ทุกวันนี้ขวดนึงหมดไปแล้ว
อืม
แล้วก็อาการก็ดีนะฮะคือเขาไปทำนาเข้าป่าเข้าดงได้ทุกวัน
อืม
แต่ว่าพอบอกว่าทานอีกสักขวดไหมเสริมไว้ บอกเอาไว้ก่อน
<laughs> โอเคอาจารย์ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอขอเริ่มจากทางคุณธนพัฒน์ก่อนนะครับแล้วให้มาทางทางคุณมณิษฐ์ครับเรื่องของนิ้วล็อกครับอาจารย์ นิ้วล็อกครับ
คล้ายกับเคสที่แล้วเหมือนกันแต่ในลักษณะอันนี้เป็นลักษณะที่ใช้ผมผมก็เดาอยู่ในอยู่ดูในใจเมื่อกี้นี้นะครับว่าพี่ขับอ่าคือมอไซค์พี่คงจะเป็นเบรกกับคลัตช์ใช่ไหมฮะบีบคลัตช์เขาเรียกว่าเลี้ยงคลัตช์ นะฮะเวลาจะขับมอไซค์ให้นิ่มต้องเลี้ยงคลัตช์ได้ดีตรงนี้มันจะมีการออกกำลังค่อนข้างเยอะและมันจะมีการลักษณะของของการเสียดสีของกระดูกนะฮะกับการปวดเมื่อยกับการอะไรมันเกิดภาวะนานๆนานๆมากขึ้นก็มีการมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะของ การเสื่อมของกระดูกได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของของง่ายๆเลยนะฮะ
ครับ
นั้นพอเป็นขึ้นมาก็จะจุดประกายเหมือนเดิมจะเป็นโรคอื่นตามมาเป็นอะไรตามมาหลายๆโรคนะลองฟังอาจารย์อาจารย์นำไพ
ฮะ ครับ ริดสีดวงครับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะเอาเอาตั้งแต่ริดสีดวงเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับริดสีดวงนี่ก็ก็เกิดจากการที่ มีอาการระคายเคืองบริเวณทวารหนักนะคะ บางคนนี่ไม่ใช่ท้องผูกนะคะท้องเสียบ่อยๆก็เป็นริดสีดวงได้นะคะมันเกิดการระคายเคืองแต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากท้องผูกนะคะเกิดจากการทานอาหารที่มีกากน้อยนะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้แรงเบ่งใช่ไหมคะพอเบ่งกากอาหารมันแข็งอ่ะนะคะมันก็เกิดการระคายเคืองอันนี้ก็ถ้าเสียดสีนานเข้าก็จะกลายก่อให้เกิดริดสีดวงขึ้นมา ทีนี้ริดสีดวงนี่มันก็มีทั้งข้างในและข้างนอกนะฮะ
อืมครับ
ถ้าใครเป็นข้างนอกก็ลำบากหน่อยนั่งไม่ได้นะฮะจะต้องซื้อไอ้หมอนฟองน้ำที่มีรูตรงกลางเหมือนรูปโดนัทเนี่ยนั่ง
โอ้แม่แม่มันถูก
นะฮะมีขายค่ะมีขายค่ะสำหรับเป็นเบาะรองนั่งนะฮะสำหรับคนที่เป็นริดสีดวงที่อยู่ข้างนอกเพราะมันนั่งไม่ได้ไงฮะนั่งแล้วมันโดนแล้วมันเจ็บนะฮะถ้าอยู่ข้างในก็ยังนั่งได้นะฮะ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้การรักษาของหมอเขาก็มีสองวิธีนะฮะก็คือให้ยาเพื่อทำให้ก้อนมันยุบลงยาที่ให้ก็จะเป็นยาที่
อืม
ทำให้หลอดเลือดดำ มันหดตัวลงก้อนมันก็จะค่อยๆยุบลงแล้วก็ให้ยาแก้อักเสบนะฮะให้มันเพราะว่าพวกนี้มันจะอักเสบอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีผ่าตัดหรือใช้วิธีผูกนะฮะเขาจะผูกไม่ให้เลือดไปหล่อเลี้ยงแล้วมันก็จะเหี่ยวแห้งตายไปเองนะฮะ
ครับ
สำหรับบิมไปทำยังไงบิมก็ สามารถ ลดการอักเสบได้ลดตั้งแต่ต้นทางแบบที่อาจารย์ปรัชญาบอกไม่ใช่ไปรักษาปลายเหตุนะฮะถ้าเราดูนี่ของหมอนี่จะเป็นรักษาปลายเหตุ ยกเว้นเวลาตัดทิ้งไปเลยอันนี้ก็แล้วไปแต่ริดสีดวงมีโอกาสคืนมาอีกถึงจะเอาออกไปแล้วนะฮะถ้าเกิดการระคายเคืองบ่อยๆอย่างนี้คนที่เคยเป็นริดสีดวงแล้วมักจะเป็นอยู่เรื่อยๆนะฮะแล้วถ้าเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นก็คือ มีเลือดออก บางคนนี่เลือดออกจนซีดเลยนะฮะ
อืม
นะฮะของคุณพ่อยังคงไม่ถึงขนาดนั้น
ออกไหมครับ
นี้ผมก็ อันนี้นะฮะผมออกนิดหน่อยครับไม่มากเพราะเป็นแบบเออ
อ๋อเป็นไม่มากนะคะ
ไอ้ขีดมาไฟนะครับ
อ๋อเป็นแบบกลีบไฟค่ะ
มาขีด แต่ข้างนอกนะ
อยู่ข้างนอกค่ะถ้านั่งก็ยังไม่ถึงกับเจ็บ
ครับ เจ็บฮะเวลาเรานุ่งกางเกงมันไปเสียครับ
เจ็บใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะอย่างอย่างที่บอกเนี่ยว่าเวลามันจะเกิดการอักเสบเนี่ยมันจะมีอาการคันก่อน
ครับถูกต้องครับการ
ค่ะมันจะคันยิกยิกยิกถ้าอย่างนี้รู้ละจะเริ่มอักเสบแล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้นะคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะส่วนใหญ่หมอเขาก็จะให้ยาแก้อักเสบ
ครับ ครับ
ยาเหน็บทวารมั่งซึ่งยาเหน็บเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสเตียรอยด์เพราะมันจะไปลดการอักเสบ
ครับ ครับ
นะคะอันนี้เป็นไม่เยอะนักเพราะฉะนั้น Operation บิมก็ช่วยได้เร็วนะคะก็จะหายเร็วขึ้น
ก็เนี่ยผมถึงได้จะเรียนถามท่านดอกเตอรนะครับว่าที่ผมทานเนี่ยมันจะอุปทานหรือเปล่า
ว่าไม่อุปทานหรอกเพราะว่าคนที่เป็นริดสีดวงหายมาหลายท่านแล้ว
ครับ ครับก็เนี่ยแหละครับ ขอขอขอบคุณมากครับครับผม
เพียงแต่ผม เสริมนิดนึง เมื่อกี้ น้องพูดถึงแคปซูล
ครับ
มังคุด
ครับ
จริงๆผมก็ไม่อยากให้เข้าใจผิดนะฮะแคปซูลของเราไม่ใช่มีเฉพาะมังคุด ผมทำวิจัยมังคุดมาสามสิบสองปี ลำพังมังคุดเองทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลนะมันมีสารสกัดจากธรรมชาติอีกห้าตัวสี่ตัว เข้าไปเพื่อจะเสริมประสิทธิภาพของสารที่เราสกัด มาจากมังคุดตัวที่ดีที่สุดเนี่ยที่เราสกัดมาจากมังคุดประการแรกทีเดียวเราเอาตัวที่ดีที่สุดจากมังคุดมา แล้วก็เอาตัวอื่นๆจากสี่ จากธัญพืชแล้วก็ผลไม้อีกสี่ชนิด สกัดตัวที่ดีที่สุดมาเสริมฤทธิ์กับมัน มันประสิทธิภาพมันถึงเพิ่มสี่เท่าห้าเท่านะครับจะได้เห็นผลลักษณะอย่างนี้ลำพังถ้ากินมังคุดเองคงต้องกินนานนะฮะแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ากินอย่างเดียวตรงนั้นน่ะ ถ้าถ้าเป็นชนิดแคปซูลนะ อาการก็อาจจะ ท้องผูกอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ของพวกนี้เราเราคิดตั้งแต่ต้นก่อนที่มันเป็นแคปซูลแล้วก็ขจัดปัญหาพวกนั้นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพอมันเสริมฤทธิ์สิ่งที่คุณเห็นก็คือประสิทธิภาพซึ่งมันรวดเร็วมาก จนกระทั่งหลายๆคนบอกว่าเราโกหกนะเวลาพูดถึงนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมคิดว่า หลายๆคนก็ยืนยันว่าอาจารย์พิเชษฐ์และคณะวิจัยทีม BIM ไม่ได้โกหกใช่ไหมครับนะฮะก็ก็มีความสบายใจแล้วก็มีโอกาสได้ช่วยคนก็ดีใจครับ ริดสีดวงที่หายไม่อุปทานครับนะครับแน่นอนครับนะฮะ
ตอนนี้ปกติดีครับ
แต่ครับนิดเดียวที่บอกว่าตัวหนักขึ้นแล้วมันมันเพลียๆแล้วแข็งแรงขึ้นนี้มัน ไม่ง่วงนอนเกี่ยวไหมฮะอาจารย์
ก็คือทานแล้วมันอย่างที่บอกจิตใจมันดีขึ้นนะฮะ
อืมอีกแล้วยืนยัน
อ่าจิตใจดีขึ้นแล้วก็มัน มันเหมือนตัวเบาเบากว่าเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ทาน
อืม อืม
มันเหมือนอยากจะลงว่าเหมือนอุปทานแต่มันไม่ใช่
นอนหลับ
อืม
มันอยู่ในใจเราครับผม
ก็สบายขึ้น
อืม
นอนหลับสบายขึ้นจิตใจมันก็ดีขึ้นกินข้าวก็มากขึ้นขับได้ขับถ่ายคล่องขึ้นแถมยังกำลังรวยขึ้นอีกต่างหากนี่นะ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ครับก็ขอสรุปเลยครับวันนี้ท่านอาจารย์ปรัชญาก่อนครับมีอะไรจะบอกกับพวกเราไหมครับวันนี้ครับ
ครับคือจะสังเกตเห็นได้ว่าวิธีการในการดูแลสุขภาพจะเป็นแนวใหม่ จะไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะจุดเฉพาะที่เฉพาะทาง โอเคไหมฮะจะเห็นได้จะเห็นได้ว่าเราไปแก้ที่ปมของปัญหาจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของอุปทานเป็นเรื่องที่กล้าบอกได้ว่าเรามีคำอธิบาย โดยมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ทั้งหมดทั้งสิ้น ผลิตภัณฑ์ที่พูดทั้งหมดนะฮะไม่ใช่เป็นยานะฮะจะเป็นลักษณะของสารที่จะอย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์บอกเข้าไปช่วยเสริมสร้างผมชอบใช้คำว่าเข้าไปช่วยปรับปรุงเสริมสร้างอะไรที่มันน้อยให้มันมากขึ้นอะไรที่มันมากให้มันน้อยลงนะครับก็จะทำให้ร่างกายเรามีความสุข ผู้ที่ไม่ได้เป็นโรคตอนนี้ก็สามารถที่จะทานได้นะครับ ก็จะทำให้ช่วยในการป้องกันได้ด้วยนะครับและอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะสรุปให้พวกเราฟังนะครับ
ครับผม
ครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ